สวัสดีครับทุกคน จากคลิปที่แล้วเราก็พาทุกคนไปรู้จักกับปลากัดมามากพอสมควรแล้ว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับประเภทหางของปลากัดกัน รู้ไหมว่าปลากัดมีครีบหลายรูปแบบที่ทำให้พวกมันดูโดดเด่น และสวยงามแตกต่างกันไป จะมีหางแบบไหนกันบ้าง ไปดู เริ่มกันที่ปลากัดครีบสั้น หางเดี่ยว หางพัด รูปทรงหางจะกลม มน คล้ายพัด ขอบหางจะเรียบ หรือมีหยักเล็กน้อย ก้านหางต้องแตกสองก้านเท่านั้น เหมือนในรูปเลย ต่อมาก็จะเป็นปลากัดครีบสั้น หางเดี่ยว หรือหางใบโพ รูปทรงของหางจะคล้ายใบโพมากครับ คือมีปลายแหลม ขอบหางเรียบหรือหยักก้านหางจะแตกกี่ก้านก็ได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นปลากัดครีบสั้น หางเดี่ยว หางมงกุฎ รูปทรงหางจะเป็นช่อคล้ายมงกุฎครับ โดยรอบหางต้องมีหนาม ก้านหางจะแตกกี่ก้านก็ได้ แต่จะต้องได้สัดส่วน และสมดุลของก้านและช่อหาง ขอบกระโดง ขอบชายน้ำต้องมีหนามรอบสม่ำเสมอ ได้สัดส่วนกับหาง
รูปที่เพื่อนๆเห็นนะครับอาจจะเป็นปลากัดหางยาวครับแต่แน่นอนว่ามันเป็นปลากัดหางมงกุฎเหมือนกันครับ
ปลากัดครีบสั้น หางเดี่ยว หางพระจันทร์ครึ่งดวง รูปทรงคล้ายพระจันทร์ครึ่งดวง ขอบหางเรียบหรือมีหยักเล็กน้อย ก้านหางต้องแตกได้สี่ก้านเป็นอย่างน้อย เมื่อก้านหางสุดต้องกางหางได้ ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นี่แค่บางส่วนของปลากัดที่มีครีบสวยงามนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับปลากัดต้องห้ามพลาดเลย ถ้าคุณสนใจอยากเลี้ยงปลากัดลองเลือกสายพันธุ์ที่ชอบ และเหมาะสมกับสไตล์ของคุณนะครับ